สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกนะครับในการกล้องส่องพระกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์คนโคไทย เป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับได้สะสมพระไว้ หลาย ยุคหลายสมัย หลายกุนะครับ โดยเฉพาะพระกรุนี่ผม ชื่นชอบมากนะครับ เพราะว่ามีพระของ รุ่น ปู่รุ่นพ่อ เป็นแบบอย่างให้ดูก็เลยได้บูชาพระไว้ ก็ทำเริ่มเก็บมาตั้งแต่อายุ17นะครับจึงมาเป็นครูเนี่ย ก็ บูชาไว้กับ คนเฒ่าคนแก่นะครับหลายๆที่หลายๆจังหวัดเพราะ ผมอยู่ ทำงานหลายจังหวัดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่เป็นพระกรุของลพบุรีนะครับเรียกว่า อู่ทองท้องช้าง อันนี้ดูพระ ของลพบุรีนะดูเนื้อ เนี่ยพระกรุเขาเนื้อจะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะขรุขระ นะเป็นขุยเป็นยับย่น พระที่อยู่ในกรุหลายร้อยปีอันนี้ ที่ดำๆอย่างเงี้ยนะเขาจะมีน้ำเยิ้มขึ้นมาแบบเหนียวๆฮะ แล้วเขาก็มากัดผิว พอผมเช็ดออกเขาก็เนี่ยผิวเขาจะไม่เหมือน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไขคราบเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะฮะเนี่ย นะครับเนี่ยดูนะ หูตากระพริบ เนี่ยเส้นเนี่ย แล้วของโขทัยก็มีนะของโขทัยกำแพงเพชรเนี่ยนะครับก็มี แต่คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเส้นของโขทัยกับกำแพงเพชรเนี่ย เขาจะอยู่ทางด้านล่างนี่เส้นนี้นะ เนี่ยเส้น เนี่ยครับ เนี่ยเรียกว่าอู่ทองท้องช้างนะครับ เนื้อผุเนื้อดูฮะ เข้าใกล้เกินก็เบอร์นะ ครับเนี่ย องค์นี้อีกองค์หนึ่ง นะครับพระไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้าง ได้มายังไงก็เก็บไว้อย่างนั้นทีนี้ ไขอะไรต่ออะไรเนี่ยเขามาขึ้นที่หลังก็มีนะครับ เนี่ยมาขึ้นใหม่ขึ้นของเก่าของอะไรเนี่ย นะฮะที่เขาขาวอันใหม่ๆเนี่ยเขาขึ้นมาทีหลัง นะครับ พระกรุ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อหาสาระ นี่เนื้อชินนะครับ นะฮะ ตัวผมเองเนี่ยผมว่า ดูพระกรุ จะง่ายกว่าพระเกจินะครับ เพราะเกจินี่เขา ทำเลียนแบบได้ เพราะส่วนมาก ถ้ารุ่น หลัง100 ปีมาเนี่ยเขาใช้โรงงานทำแล้วก็ เขาจะ แต่ทีนี้ ต้องดูเนื้ออีกอย่างเนื้อ พระเกจินะพวกทอง นวโลหะโลหะพวกเนื้อเงินเนื้อ ทองเหลืองทองแดงพวกนี้เราต้องดูเนื้อให้ถึงว่า เนื้อเก่าเนื้อใหม่เป็นยังไงนะครับ ถ้าเนื้อตั้งแต่ 80 ปีขึ้นมาจะขึ้นเกล็ดกระดี่นะครับถ้าเป็นพวก เนื้อโลหะพวกเนื้อทองเหลืองทองแดงนะ ทีนี้อันนี้จะเป็นเนื้อชิน เนื้อชินเนี่ยส่วนมากเขา ก็ บางคนนานนะ คือตั้งแต่400 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาจะเรียกเนื้อสำริดละนะครับ เพราะว่า เนื้อเขาจะโอ้โห มัน คือคนโบราณเนี่ยเขาเอาการผสมเนื้อต่างๆเนี่ยบางทีเราไม่ทราบว่าเขาเอาอะไรใส่บ้าง นะครับ อันนี้เนื้อดินนะครับโอ้โหเบาเบามากๆเลยนะ เนื้อดินนี่เบามากเพราะแห้งจัดเลย นะเนื้อสวย นะครับเข้าใกล้เกินก็เบลออีก นะเนี่ยครับ ดูนะ เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย ถ้าทำใหม่ๆสัก50 ปีขึ้นมาเนี่ยผมว่า มันไม่ได้อะนะ เนี่ยเราต้องดูเนื้อนะครับ พิมพ์ดูพิมพ์ดูเนื้อ แต่ตำหนิไม่ต้องไปดูเพราะว่าตำหนิแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่า มีชัดมั่งไม่ชัดมั่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าเขากดพิมพ์ แต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์มันเขาทำความสะอาดเอี่ยมมั่งไม่เอี่ยมมั่งไงเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ชัดอันนี้เห็นไหม หายเนื้อหายไปอะไรไปเงี้ย นะครับถ้าไปเอา ตรงมีแหว่งตรงนี้อะไรเงี้ย เสร็จเลย นะครับไม่ได้พระ เก่าไปใช้แน่นอนนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ เนื้อเขาจะ ยับจะย่นเขาจะแตกระแหง เป็นธรรมชาติอันนี้ลงรัก ลงรักก็มีพระสมัยก่อนเนี่ย ลงรักมั่งไม่ลงมั่งอะไรเงี้ยดูเนื้อนะฮะ เนี่ยครับถ้าเนื้ออย่างเงี้ย เก็บไว้เลย แล้วเบาถ้าเนื้อดินเนี่ย นะครับเนื้อดินจะเบามากเลยเพราะว่า ถ้าเกิน400ปีขึ้นไปเนี่ยเนื้อเขาจะแห้งนะครับ เขาจะแห้งแบบธรรมชาติ ก็หลายร้อยปีอยู่ในกุ อยู่ใน ธรรมชาติในกรุเขามีทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งอากาศอุณหภูมิแต่ละปีแต่ละเดือนมันไม่เหมือนกันนะแล้วก็อยู่มาหลายร้อยปีอย่างเงี้ย เนื้อเขาก็จะหนึบ แน่นและแห้งนะครับ อีกองค์หนึ่ง อันนี้กระทาลัก เนี่ย หายเนื้อหายไปเลย นะครับ แขนตรงเนี้ยยังไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ยผมจะให้ดู ถ้าไปเอาเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยทางบนเนี่ย นะฮะ นี่ชัดมั่งไม่ชัดมั่งเห็นไหม เนี่ยมีเส้นอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหม ถ้าไปเอาตำหนิ จบเลยนะครับ จะคล้ายกันเท่านั้นจะไม่เหมือน พระเก่าเนี่ยพระเก่าจริงๆเนี่ยเอาตำหนิมาว่ากันได้บ้างนะครับ แต่จะให้เหมือนกันเป๊ะเลยเป็นไปไม่ได้ นะครับ จำไว้เลยเนี่ยพระเก่าเป็นอย่างนี้นะครับพระกุ โทรมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ คนสุโขทัยนะครับ